สวัสดีครับ อยู่กับ Tom Rider Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาพร้อมกับการเปิดใต้เบาะนะครับ ซึ่ง วันนี้เราจะมาทำในส่วนของตัวฝาปิด กล่อง ตรงบริเวณนี้นะครับ กล่องเครื่องมืออุปกรณ์ใต้เบาะในส่วนของ U-Box ซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม Honda ถึงไม่ให้ตัวฝาปิดตรงนี้มา เพราะว่าไม่อย่างนั้นถ้าเกิดว่าเรามีฝาปิดเนี่ยเราสามารถใส่อุปกรณ์อะไรได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัว เล่มพวกนี้นะครับมักจะหล่นทุกครั้งเวลาที่เราใส่นะครับ แล้วก็ทำให้ โดนทับด้วยของอื่นๆด้วยตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะมา ทำตัวฝาปิดตัวนี้นะครับ ให้กับทาง ทุกคนได้ดูกันว่าวิธีการขั้นตอนการทำตัวฝาปิด ตัว กล่องเครื่องมืออุปกรณ์เนี่ย ทำกันยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในราคาที่ถูกนะครับ แล้วก็สามารถนำไปทำกันเองได้ด้วยทุกคนนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ในการใช้กล่องตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นด้วยการทำกันเลยนะครับ โอเคครับสำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้นะครับ ในส่วนของการทำฝาปิดนะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ ตัวแผ่น แผ่นตัวนี้ ผมจะใช้แผ่นเดิมจากที่เป็นตัวเคสของตัวโน้ตบุ๊ก ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่มีพวกอุปกรณ์ที่เคยใช้แล้ว หรือว่าเป็นพลาสติกหนาๆนะครับ แนะนำให้ ไปซื้ออะคริลิกนะครับ แผ่นใสอะคริลิกใสประมาณสักความหนาประมาณสัก สองมิลหรือมิลมิลครึ่งหรือสองมิลนะครับ มาใช้ ซึ่งอะคริลิกแผ่นใสเนี่ยจะมีขายในส่วนของ Lazada และก็ Shopee ในราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ รวมค่าจัดส่ง ขนาดไม่เกิน สามสิบ เซนคูณสามสิบ เซนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอุปกรณ์ในส่วนของตัวหนามเตยนะครับ เทปหนามเตยตัวนี้จะแนะนำให้เป็นของ สาม เอ็ม เท่านั้นนะครับ เพื่อจะติดทนนานนะครับ สาม เอ็ม ตัวนี้ราคาแค่หกสิบบาทนะครับ หนามเตย แล้วก็ อุปกรณ์ตัดนะครับ ก็จะมีกรรไกรกับคัตเตอร์ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่มีเครื่องเจียก็ใช้คัตเตอร์ค่อยๆกรีดไปนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าใครมีอุปกรณ์ตัว ตัวเจียตัวตัดแผ่นตัดเนี่ยก็ใช้ได้เลยง่ายกว่าเร็วกว่านะครับ เนี้ย ในส่วนของวิธีการทำเนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยการถอดในส่วนของชิ้นส่วนกล่องเครื่องมือมาก่อนนะครับ แนะนำนะครับว่าเหตุผลหนึ่งที่ผมใช้เป็นหนามเตยนะครับ เพื่อที่จะเราไม่ต้องการที่จะไปทำการเจาะหรือทำให้ไอตัวกล่องเครื่องมือหรือว่าชิ้นส่วน U-box เสียหายแต่อย่างใดนะครับ ผมก็เลยใช้เป็นวิธีการใช้เทปกาวติด ใช้เทปหนามเตยติดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครต้องการเจาะเลยก็ใช้เป็นตัวยึดอย่างอื่นอย่างเช่นแม่เหล็กนะครับ หรือว่าตัวบานพับหรือว่าตัวล็อกก็ได้นะครับ ยิงตัวล็อกไปเลยนะครับ แต่ว่าเอาเป็นวิธีวิธีที่ง่ายแล้วก็ถนอมรถเราด้วยนะครับ ก็คือใช้เทปหนามเตยนะครับ กับตัวแผ่นอะคริลิกเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันวิธีการถอด โอเคครับ มาถึงขั้นตอนการถอดนะครับ เริ่มจากเราเปิดเบาะขึ้นมาก่อน วิธีการถอดนะครับก็จะง่ายๆที่ผมเคยสอนไปในส่วนของชุดข้างนะครับ ก็อาหารอะไรแหลมๆนะครับ จิ้มในส่วนของตัวเป๊กหมุดตรงนี้นะครับหนึ่งจุด สองจุดนะครับ แล้วก็ดึงออก โอเค ไอตัวหมุดเราแกะออกไว้ก่อนนะครับ ในรถ ไม่ต้องเอาไป จะได้ไม่หายนะ แล้วเราก็เอาไปแค่ชิ้นส่วนนี้ไปวัดนะครับ หลังจากที่เราได้กล่องเครื่องมือมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดขนาดให้ดูนะครับ ว่ากล่องเครื่องมือมันมีขนาดประมาณเท่าไหร่นะครับ กล่องเครื่องมือเองจะมีประมาณขนาดความยาวประมาณ ยี่สิบห้าเซนติเมตร นะครับ ความสูงคร่าวๆนะครับ ความสูงคร่าวๆด้านข้างนี้ดีกว่า เนี่ยสิบสาม ฝั่งนี้ สิบสามเซนติเมตรนะครับ ประมาณ สิบสามถึง สิบสามจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ด้านบนก็ประมาณ ยี่สิบ เซนเนาะ ส่วนด้านนี้ก็ ประมาณ สิบ เซนนะครับ ซึ่งอ่าอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเกิดว่าเราซื้ออะคริลิกหาซื้ออะคริลิกเนี่ยให้ซื้อขนาด สามสิบ เซนคูณสามสิบ เซนนะครับ ซึ่งราคาก็ไม่ถึงร้อยบาท ความหนาสักประมาณ สอง มิลนะ จะหนาหน่อยแล้วก็ทนด้วย ซึ่งตัวแผ่นที่ผมใช้เนี่ยมันจะเป็นแผ่น หนาประมาณ สอง มิลเช่นกันนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างก่อนนะครับ กล่องจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ด้านข้าง จะเห็นได้ว่าด้านล่างมันเกินด้านบนมานะครับ เพราะฉะนั้น ด้านล่างส่วนนี้นะครับ จะเกินด้านบนมา อืม เพราะฉะนั้นเวลาเราทำฝาปิดเนี่ย ให้เราทำเฉพาะส่วนที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ขอบ ส่วนด้านบนตรงนี้ ตรงกันนะครับ ผมก็จะทำในลักษณะอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ ให้เห็นคร่าวๆนะครับ ว่าประมาณนี้ เพื่อที่จะเวลาเราติด อุปกรณ์จะได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องเริ่มวัดก่อนนะครับ วัดคร่าวๆนะ ใช้คัตเตอร์ก็ได้ครับ กรีด แผ่นใส ถ้าเกิดว่าทำแล้วจริงๆแผ่นสีดำก็ได้นะครับ แต่แผ่นใสเราจะวัดง่ายแล้วก็ดูง่ายกว่า ผมก็จะกรีดคร่าวๆเป็น mark ไว้ก่อนนะครับ แต่เป็นหูไว้เลยนะครับปึ๊บ อืม เราตัดเผื่อไว้ก่อนได้นะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องตัด ให้มันแคบนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ขีดเส้นด้านบน คร่าวๆเมื่อเราได้ร่างคร่าวๆแล้วนะครับ ผมจะเอา ในส่วนของลายนี้นะครับปื๊ด ขึ้นไปนะครับ ล้อมรอบตรงนี้ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีตัวหินเจียนะครับก็ใช้เป็นอุปกรณ์คัตเตอร์ไปนะครับค่อยๆกรีดไป จะเหนียวนิดนึง เดี๋ยวเราค่อยเจียได้นะ ตัวนี้ ที่ละลาย พอโดนความร้อนแล้วมันจะละลายนะครับ อืม คราวนี้ผมมาตัดในส่วนของข้างล่างเข้าโค้ง คราวนี้เรามาดูก่อนนะครับว่าเราเริ่มได้หรือยัง ต้องตัดตรงไหนออก โอเค รูปทรงก็ยังไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องตัดตรงนี้ออก ฟึบ ให้ตรงนะครับ แล้วก็มาทำ mark ใหม่นะ คราวนี้ต้อง mark make sure กว่าเดิมนะครับ mark ก็ต้องชัวร์กว่าเดิม นะ ฟึบ หากใครมองไม่ค่อยชัดเราก็ใช้ปากกาเมจิกก็ได้นะครับปากกาเมจิก แนะนำปากกาเมจิก โอเคครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับชิ้นงานนะ ก็จะออกมาในรูปทรงอย่างนี้นะครับ ขอเช็ด นิดนึง อ่า ทั้งหมดก็จะออกมาในรูปทรงอย่างนี้นะครับ นะ เดี๋ยวเราเริ่มมาลงมือติดหนามเตยกัน ก่อนที่เราจะติดไอตัวหนามเตยนะครับ เราต้องเช็ดก่อนนะครับ เพื่อให้ฝุ่นมันเกาะอยู่น้อยที่สุดนะครับ เมื่อกี้จากการตัด ฝุ่นก็กระจายเต็มไปทั่วเลยนะครับ เช็ดก่อนครับ คราวนี้เรามาดูหนามเตยกัน ฉีกซองออกมา ต้นหนามเตยจะมีสองส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นหนามกับส่วนที่เป็นตัวรับนะครับ ส่วนที่คมกับส่วนที่เป็นตัวรับนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องตัด ให้มันเข้ารูป โอเค เราตัดด้านข้างออกด้วยนะครับ ด้านข้างออก ด้านข้าง มันก็จะได้ประมาณ หนึ่งเลย ประมาณนี้ อ่ามันก็จะได้ประมาณนี้เส้นหนึ่งเนาะ แล้วเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งก็ ตัดต่อนะครับอีกเส้นหนึ่งนะครับ ให้ตัดตรงฝั่งที่มันไม่มีหนามออกนะครับ เพื่อที่จะได้ขนาดพอดีนะ โอเค มันก็จะได้สองเส้นขนาดพอดี มานี้นะครับ สองเส้นขนาดพอดี แล้วก็เริ่มติด ติดตรงนี้อันนึงนะ อีกเส้นหนึ่งก็ตัดเหมือนเดิมนะครับ ตัดครึ่ง โอเค ได้สองเส้นแล้วนะครับ ก็เช็ดผิวข้างบนให้เรียบนะ แล้วก็ติดอืม เป็นช่องนิดนึง โอเคนะครับ อ่าติดแล้วนะครับครบทุกอันแล้วนะครับกดให้แน่นนะ ทีนี้มาติดในส่วนของตัวแผ่นรับออกต่อกันนะครับ โอเค อ่า คราวนี้เรามาเลือกตำแหน่งติด ให้เรา mark อย่างนี้นะครับเรา mark ดู พิกัดนะครับ แล้วเราก็ดู เราจับ mark เอาไว้แล้วเราก็เริ่มติด ประมาณนี้ ไม่ถ้าไม่ตรงเป๊ะไม่เป็นไรนะครับ ยังไงก็พอใช้ได้แล้ว เราจะเห็นฟองอากาศมันอยู่ด้านหลังนะ เพราะฉะนั้นเราไล่ฟองอากาศให้หมด ตอนนี้เราก็ถือว่าเรียบร้อยแล้ว ในคู่มือมันบอกว่า ควรติดเทปอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงก่อนเริ่มใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงให้หลังเดี๋ยวผมมาดูกันนะว่าเป็นยังไงการใช้งาน โอเคครับ หลังจากที่เราได้ทิ้งเอาไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งสองส่วนนี้นะครับ ที่ผมทำเอาไว้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้าง เริ่ม เริ่มต้นจาก ใส่ตัวเดิมกลับเข้าไปก่อนนะครับ อ่า แล้วก็ ตัวน็อตตัวนี้ก็ให้ดันมาก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่นะ ดันมาก่อน อ่า โอเคดันมาก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ เรียบร้อยสองจุดนะ คราวนี้วิธีการใช้งานแผ่นนี้ก็ ง่ายๆนะครับ เวลาเราปิดก็ปิดอย่างนี้เลย โอเค อ่า เรียบร้อยก็ลองใส่ของข้างในนะครับ ติด อ่า การติดวิธีนี้นะครับ จะทำให้รถไม่มีเสียงดังนะครับ ครับ วิธีการก็ ซองเก็บของเอกสารหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราต้องการใส่ก็ใส่เข้าไปข้างใน นะครับ ปิดได้ปกติ เรียบร้อย นะ ไม่ร่วงอีกต่อไป นะครับ ถือว่าแน่นมากนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถเก็บอย่างอื่นได้อีกนะ กล่องที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับทำให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเจาะหรือว่าไปทำให้เกิดความเสียหายกับตัว U-Box เลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครก็จะเอาวิธีนี้ไปใช้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ถอดให้ดูนะครับ โอเค แล้วเนื่องจากว่าเป็นตัวหนามเตยอย่างนี้นะครับ เวลาเราขับรถสั่นสะเทือน มันจะไม่มีเสียงนะครับ เนื่องจากมันเหมือนเป็น ผ้ารองรับแสงรองรับแรงสั่นสะเทือนด้วยนะครับ ถือว่าเป็นวิธีที่ดีและก็ประหยัดด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็พื้นที่ ด้านข้างก็ยังสามารถใช้ได้ตามเดิม นะ ไม่ได้มี ปัญหาอะไรแต่อย่างใดนะ ยังไงก็ลองไป ทำกันดูนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่อง Tom Rider Channel กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ